แอบบอกใบ้เลขเด็ด น้องคากินอนโพสท่าระหว่างรออาบน้ำแต่คอหวยดันโฟกัสที่สองมือน้อยๆ แห่หาซื้อลอตเตอรี่รอรวย 16 สิงหาคม 67 หลังงวดก่อนเลขห้องน้องให้โชคมาแล้วช่ำๆ เรียกได้ว่าลืมตาดูโลกปุ๊บก็กลายมาเป็นขวัญตัวน้อยคนใหม่ของวงการบันเทิงไปเสียแล้วสำหรับน้องคากิลูกชายคนแรกของหนุ่มอารมณ์ดีแจ็คแฟนฉันกับคุณแม่คนสวยใบหม่อน กิติยาที่ฉายแววความน่ารักน่าชังแบบไม่หยุดหย่อน ตั้งแต่วันแรกคลอดจนปัจจุบันสร้างรอยยิ้มให้กับใครหลายๆ คนได้ตลอด นอกจากหนุ่มน้อยคนนี้จะจ้ำม่ำน่ารักน่าชังจนหลงกันทั่วบ้านทั่วเมืองในเรื่องของโชคลาภด้านตัวเลขน้องคากิก็ให้มาไม่เคยพลาดสักงวด ตั้งแต่อยู่ในท้องแม่ใบหม่อนแล้ว จนงวดที่ผ่านมา 1 สิงหาคม 67 เลขห้องพักก็เพิ่งแจกโชคหนำๆให้ทั้งคุณพ่อและคนรอบข้างได้รับเงินกันไปแบบฉ่ำกระเป๋าสตางค์กันเลย ล่าสุดในอินสตาแกรมส่วนตัวของคากิได้โพสต์เซตภาพใหม่ ขณะที่เสี่ยคากิกำลังนอน รออาบน้ำอยู่ในอ่างอย่างสบายใจ โดยมีแคปชั่นแซวแบบขำๆว่าอาบน้ำไม่ร้องเลยชอบลงอ่างเหมือนพ่อหรอลูกกล้าดูทำหน้าทำตางานนี้ทำเอาแฟนคลับที่ติดตามต่างก็เข้ามาคอมเมนต์ชื่นชมความน่ารักกันยกใหญ่ทว่ามีอยู่หนึ่งคอมเมนต์กลับสังเกตต่อเห็นความพิเศษของภาพชุดนี้นั่น ก็คือสองมือน้อยๆของน้องคากิที่หนึ่งข้างกำแน่นคล้ายเลขศูนย์ส่วนอีกข้างแบมือ ให้เห็นนิ้วจิ๋วทั้ง 5 นิ้ว จนตีกันไปว่า 50 05 ไม่แน่ว่าวันที่ 16 สิงหาคม 2567 นี้น้องคากิอาจจะให้โชคพี่ๆต่ออีกงวดก็ได้นะลองไปซื้อลอตเตอรี่กันดู